ครบแล้วใช่ไหมคะ มีตรงไหนยังไหมคะ ครบแล้วใช่ไหมคะ โอเค น่าจะครบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเชิญนะคะให้ผู้ที่เป็นตัวแทนนะคะ มอบดอกไม้แล้วก็พวงมาลัยนะคะสำหรับพวงมาลัยเนี่ยคล้องไปได้เลยนะคะ คล้องไปได้เลยค่ะ เชิญเลยค่ะ มอบได้เลย สามารถมอบได้เลยนะคะ ต้องขอแสดงความยินดีกับทุกๆคู่มากๆนะคะ
ใช่ค่ะ เป็นตัวแทนจากทุกภาคส่วนนะคะที่ร่วมมอบค่ะ
ใช่ค่ะ ดอกไม้แสดงความยินดีด้วยนะคะ โอเค น่ารักมากๆเลยนะคะ
ค่ะ สามารถเก็บภาพได้เลยนะคะ ต้องบอกว่าตัวแทนจากทุกภาคส่วนค่ะ เป็นผู้ที่ขับเคลื่อนกฎหมายสมรสเท่าเทียมค่ะ มาอย่างยาวนานมากเลยนะคะ บางครั้งจากรุ่นสู่รุ่น พวกเขาเนี่ยเป็นแรงผลักดันสำคัญที่ช่วยทำให้ความฝันเหล่านี้ค่ะ ความฝันที่เราจะมีสมรสเท่าเทียมกลายเป็นจริงขึ้นในสังคมไทย และวันนี้นะคะ กฎหมายสมรสเท่าเทียมก็ได้ประกาศบังคับใช้เป็นวันแรกแล้วนะคะ บับเบิ้ลสวยมากๆเลยนะคะพี่เน่ง
แต่เมื่อกี้เมื่อกี้หันไปบับเบิ้ลเข้าหน้า
<laughs> ให้ feel แบบผมอยู่ในงานแต่งของจริงเลยค่ะ เพราะว่านี่คืองานแต่งหมู่มาก
ใช่
งานแต่งของทุกคนนะคะ
ถ้าเปรียบเทียบก็เป็นอย่างนั้นได้เลย เป็นจดทะเบียนแต่เป็นการจดทะเบียนแบบเลย
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นความศักดิ์สิทธิ์
ใช่ค่ะ
นะคะมากๆทีเดียว สำหรับนะคะในช่วงนี้ขอบพระคุณนะคะ ภาคประชาสังคมที่มาร่วมเชิญดอกไม้แล้วก็พวงมาลัยให้กับเราด้วยนะคะ